นะคะและเป็นการแสดงจากอสมตำบลบ้านนาอีกหนึ่งชุดค่ะน้องเฟิร์นเดือนด้วยกันนะคะ เพื่อมา แสดงเป็นการขอบคุณให้กับทางผู้ประถมศึกษาปีที่2เลยค่ะน้องเฟิร์น
ค่ะ
จนถึงก็อีกชุดหนึ่งจะเป็นการแสดงรำวงเวียนครกนะคะสืบสานน้องๆระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 และปีที่ 5 ของโรงเรียนใช่ค่ะซึ่งวันนี้นะคะแขกผู้มีเกียรตินะคะจากของชุมชนบ้านท่ามะปริงของเราเลยค่ะ ก็มีผลไม้ขึ้นชื่อของชุมชนบ้านท่ามะปิงนั่นนะคะที่ทุเรียนออกผลนะคะในช่วงนี้เนี่ยทั้งผู้บริหารและคุณครูเนี่ยก็จะได้รับประทานน่าจะประมาณ 4-5 วันก็น่าจะทานได้แล้วค่ะ ลูกใหญ่มากเลยนะคะ กระเช้าที่จะมอบให้ท่านรองผู้ว่าการไฟฟ้าหนักมากเลยนะคะน้องเฟิร์นมีทั้งกล้วยมีทั้งส้มนะคะมีผลไม้ต่างๆแล้วก็คือนำโดยกล้วยหอมทองนะคะซึ่งกล้วยหอมทองเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นพืชเศรษฐกิจแล้วก็เป็นแหล่งรายได้ของชุมชนบ้านท่ามะปริงนะคะวันนี้เราก็เลยจะ ประธานสถานศึกษาโรงเรียนบ้านท่ามะปริงนะคะหรือว่าผู้ใหญ่อยู่ที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชุมพรเขต 1นะคะขณะนี้ท่านก็ได้เดินมาถึงบริเวณพิธีส่งมอบเครื่อง Personal Computer เรียบร้อยแล้วนะคะ
ด้านในได้ค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะก็ได้นอกจากจะได้รับเกียรติจากท่านตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนวัดดอนเมืองนะคะและนายไกรสิทธิ์ดอนศรี
ของทางห้องสมุดนี้ก็จะต้องขอเรียนเชิญเฉพาะในส่วนของทางท่านผู้บริหาร แล้วก็แขกผู้มีเกียรติที่ทางโรงเรียนได้ทำการเชิญ
รองผู้ว่าการดิจิทัลและการสื่อสารนะคะท่านวิโรจน์บัวคลี่ค่ะแล้วก็ ท่านผู้วนาถธรรมเมธานะคะคณะผู้บริหารจากการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคได้เดินทางมาถึงโรงเรียนนี้นะคะ ในกำหนดการวันนี้นะคะตอนนี้ท่านประธานในพิธีของเราก็ได้เดินทางมาถึงแล้วค่ะเดี๋ยวอีกสักครู่นะคะเราจะมีการ ให้น้องๆนะคะหารกลางวันนะคะ 5,000 บาทค่ะรวมเป็นเงินทั้งสิ้น 10,000 บาทนะคะและยังไม่หมดแค่นี้ค่ะ กับ ทุกท่านนะคะได้รับชมกันด้วยเรานะคะก็กำลังเดินมาต้อนรับน้องๆโรงเรียนบ้านท่ามะปริง สวัสดีค่ะกราบสวัสดีทุกท่านนะคะที่เดินทางมาแล้วก็ทางคณะผู้ใหญ่แขกคนสำคัญทุกท่านนะคะอยู่ที่เต็นท์แล้วนะผู้บริหารและน้องๆสามารถเดินเข้ามาได้เลยนะคะพี่ปูค่ะ เอาน้องๆเข้ามาได้เลยนะคะ ค่ะตอนนี้น้องๆก็กำลัง ค่ะตอนนี้เด็กๆที่น่ารักของโรงเรียนบ้าน
ษาปีที่3นะคะ
ค่ะตอนนี้น้องๆ
สวัสดีผู้ใหญ่ใจดีก่อนค่ะ สวัสดีย่อสวยๆ โอ้ยแหม มารยาทดีอ้าวฝั่งนี้ค่ะ สวัสดีน้องๆค่ะ
ค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มเล่นเกมกันก่อนนะคะพี่ขอน้องๆให้ความร่วมมือกับพี่นิดนึงนะโอเคฟังพี่นะคะตบมือหนึ่งครั้งค่ะ เอาใหม่ค่ะไม่พร้อมกันเลยขออีกหนึ่งครั้งนี้ ขออีก3ทีดังๆค่ะ โอเคค่ะพี่ขอแนะนำตัวก่อนนะคะวันนี้พี่มาจากการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะคะวันนี้ทางพวกพี่ก็จะมาทางคณะผู้ใหญ่นะคะก็จะมาทำการมอบเครื่อง personal computer พร้อมอุปกรณ์นะคะให้กับน้องๆโดยก่อนที่เราจะเริ่มพิธีการกันพี่มีคำถาม ไม่รู้ว่าตั้งแต่เมื่อวานป้ายสีม่วงที่พี่เอามาติดอันเนี้ย มี contact ที่อยู่พี่ขอเร็วๆหน่อยเร็วเดี๋ยวพี่แจกของอะไรครับ น้องพีมอยู่ปอะไรครับหรือมอะไรครับป.5 อุ้ยเก่งมากเลยไหนเมื่อกี้พี่ถามไปว่าช่องทางในการรับข้อมูลข่าวสารของการไฟฟ้ามีอะไรบ้างไหนบอกพี่มีอะไรบ้าง
ค่ะ
โทษทีค่ะแอบลืมคำถามเลยค่ะนิดนึงโอเคขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ใครอยากได้
เบอร์ของการไฟฟ้าเป็นเบอร์อะไร ยกมือค่ะยกมือค่ะ
ไม่ใช่ 1669นะคะ
ออกมาเลยค่ะกี่คนก็ได้ค่ะออกมาค่ะออกมาค่ะกี่คนก็ได้ค่ะกี่คนก็ได้ค่ะออกมาค่ะ
สังเกตค่ะ เอาปรบมือให้ผู้กล้าหาญของเราเลยค่ะ
เบอร์ติดต่อ contact center ของการไฟฟ้าคืออะไรคะ 1129 เก่งมากค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะปรบมือให้น้องดังๆหนึ่งครั้งค่ะ
อ๋อนี่หน่อยเบอร์อะไรคะ
1129
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ รับจากพี่หวัดดีพี่หวัดดีอยากให้บ้าง ค่ะต่อไปนะคะท่านภูวนาถค่ะธรรมเมธาค่ะผู้ช่วยผู้ว่าการดิจิทัลและการสื่อสารประธานชมรมเทคโนโลยีดิจิทัลการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคค่ะ ค่ะแล้วก็นางสุทธิวรรณนะนางสุทธิวรรณมารัตน์ค่ะผู้อำนวยการฝ่ายโครงสร้างพื้นฐานเทคโนโลยีดิจิทัลค่ะ นายวัฒนาแพรกุลค่ะ ผู้ช่วยผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเขต1ภาคใต้จังหวัดเพชรบุรีค่ะ แล้วก็นายเขต1ภาคใต้จังหวัดเพชรบุรีค่ะ นายยุทธการเพชรศรีค่ะ ผู้อำนวยการฝ่ายปฏิบัติการและบำรุงรักษาการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเขต1ภาคใต้จังหวัดเพชรบุรีค่ะ นายจิรานันท์อรุณปรีชาวัฒน์ค่ะ รองผู้อำนวยการฝ่ายสนับสนุนและบริหารงานประจำสำนักงานบ้านและครอบครัวการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเขต1ภาคใต้จังหวัดเพชรบุรีชุมพรค่ะ นายนิติอินทรศิริค่ะ ผู้จัดการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสาขาเมืองชุมพรค่ะ และนางสาวสุชาดาสุขนิรันดร์ค่ะ ประธานชมรมเทคโนโลยีดิจิทัลสาขาการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเขต1ภาคใต้จังหวัดเพชรบุรีค่ะ
เหลืองในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนวัดดอนเมืองค่ะ นายไกรดุสิตดอนศรีผู้อำนวยการโรงเรียนไทยรัฐวิทยา 66 บ้านนาเมืองค่ะ ผู้บริหารโรงเรียนบ้านท่ามะปริงนะคะนำโดยท่านผอ.ประภากรทองน้อยผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านท่ามะปริงค่ะ นายผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 9 บ้านท่ามะปริงค่ะ รายนามแขกผู้มีเกียรติจากผู้นำท้องถิ่นท้องที่องค์การบริหารส่วนตำบลบ้านนานะคะ ท่านนายกธรรมนูญศรีนวลค่ะ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านนาค่ะ นายธานินศรีนายสุทินนาคสังผู้ใหญ่บ้านหมู่ 7 และในตำแหน่งกรรมการสถานศึกษาค่ะ บริหารส่วนจังหวัดชุมพรค่ะ
ดิจิทัลและการสื่อสารการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับ ท่านภูวนาถธรรมเมธาผู้ช่วยว่าการ ผู้ช่วยผู้ว่าการดิจิทัลและการสื่อสารนะครับท่าน วัฒนาแพรกุลผู้ช่วยผู้อำนวยการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ภาคใต้จังหวัดเพชรบุรีนะครับแล้วก็ท่านคณะผู้บริหารของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับ แล้วก็ท่าน กิติศักดิ์พรหมรักษ์นะครับเลขานุการนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพร ท่านธรรมนูญศรีนวลนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านนา ท่านธานินศรีนวลท่านนะครับวันนี้ผมก็ต้องกราบขอบคุณนะครับท่านผู้บริหารระดับสูงของการไฟฟ้าที่ท่านได้กรุณานะครับได้มาสนับสนุนอุปกรณ์ครุภัณฑ์ต่างๆโดยใช้ฐานที่จะมีสภาพโรงเรียนที่มีความพร้อมเป็นโรงเรียนยอดนิยม ซึ่งเป็นที่นิยมของผู้ปกครองนะครับที่จะพาบุตรหลานไปเรียนซึ่งโรงเรียนเหล่านี้ต้องหยิบฉลาก
ขอบคุณครับ ก็เรียนคณะกรรมการ สถานศึกษานะครับโรงเรียนบ้านท่ามะปริง ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านท่ามะปริง คณะครูและนักเรียน คณะผู้บริหารพนักงานการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคคณะแม่บ้านทุกท่านนะครับแล้วก็ ผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับที่เข้ามาร่วมงานในวันนี้นะครับ ก็ผมรู้สึก เป็นเกียรติอย่างสูงจังหวัดชุมพรในวันนี้นะครับ ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยเราได้ไปที่ จังหวัดเพชรบูรณ์การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเนี่ยเรามีนโยบายว่าเราจะมอบคอมพิวเตอร์ให้กับโรงเรียนที่ขาดแคลนอุปกรณ์ การเรียนนะฮะการเรียนการสอนเนี่ย ทั่วประเทศนะฮะที่อยู่ในความรับผิดชอบของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคก็ประมาณ 74 จังหวัดนะฮะก็เวียนไปเรื่อยๆนะครับด้วยงบประมาณจำกัดนะครับเราก็ไม่สามารถที่จะมอบให้ได้ทีละเยอะๆแต่ว่าเดี๋ยวเราจะเวียนไปอีกนะครับเดี๋ยวเราจะเป็นอีกแต่มันก็คือท่านผู้ช่วยได้เลยครับก็เราสามารถจัดสรรเรื่องตรงนี้ได้นะครับ ในนามของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเนี่ยได้เล็งเห็นประโยชน์ของการศึกษานะครับ โดยเฉพาะปัจจุบันเนี่ยนะครับ เราจะให้นักศึกษาเนี่ยเข้าไปเรียนผ่านคอมพิวเตอร์อย่างเดียวโดย
นะคะรองผู้ว่าการดิจิทัลและการสื่อสารการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะคะ
นั่งด้านหน้า
เอาป้ายไว้วางเด็กวาง
ป้าย คอมพิวเตอร์นะคะ 12 กลุ่มด้านหน้าค่ะลูก
น้องๆเชิญ12ครับนั่งหน้านั่งข้างล่างนั่งเลยนะลูกแล้วเดี๋ยว มีป้ายอะไรไหม3 2
ค่ะ ขอบคุณค่ะนี้นะคะ
ทั้งสิ้น 20 รายการด้วยกันค่ะ
โอเคครับ
ค่ะยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยว
ากรนะคะท่านผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านท่ามะปริงของเราค่ะ
ภูมิภาคเขต1ภาคใต้จังหวัดเพชรบุรีนะคะในการสนับสนุนระบบไฟฟ้าและระบบเครือข่าย ค่ะก็ในการส่งมอบน้ำดื่ม PEA ครั้งนี้ที่นำมามอบให้กับ
มากๆเลยนะคะที่วันนี้เนี่ยได้มามอบทั้งเครื่องคอมพิวเตอร์นะคะจำนวน 20 เครื่องแล้วก็ระบบไฟฟ้านะคะสู่สุทธิดานะคะและก็โรงเรียนใจดีค่ะเรียนเชิญผู้รับมอบนะคะพร้อมด้วยท่านผู้อำนวยการธรรมากรของเราผู้
ค่ะซึ่งป้ายนี้นะคะก็จะเป็นจากคณะแม่บ้านและครอบครัวการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ไม่ทราบว่า ท่านนั่งเครื่องหรือนั่งอะไรมาคะสามารถนำขึ้นไปด้วยได้หรือเปล่าหรืออาจจะ กินด้วยก็ได้ค่ะ
เดี๋ยวเที่ยงนี้ก็หมดนะครับ
มีคนพร้อมรับอยู่นะคะ
ก็ได้รับเกียรติจากท่านนะคะ เลยนะคะ ค่ะนอกจากจะเป็นตัวพัฒนาให้น้องๆรวมถึงที่โรงเรียนค่ะ
ก็ น้องๆก็จะได้หลากหลายมากมายเลยนะคะ วันนี้ไม่ว่าจะเป็นเอาของร้อยตัวนะคะโอ้ตัวเลขน่าจะขอ
เป็นผู้รับมอบพัดลมไฟฟ้าค่ะ บริหารและพนักงานการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะคะ โรงเรียนบ้านท่ามะปริงก็จัดชุดการแสดงนะคะ ให้กับพี่ๆผู้ใหญ่ใจดีนะคะจำนวน2ชุดด้วยกันนะคะ ตำบลบ้านนานะคะ มอบ ผู้ชมนะคะสามารถกำลัง